เจริญพรญาติโยมอ่าหลวงวันนี้หลวงพี่ต๋อง นำวิดีโอรอยพระบาทสี่รอยมาให้ญาติโยมได้ดูกันนะ อ่านี่เป็นรอยพระบาทสี่รอย
ปัจจุบัน เขาได้บรรลุพระนิพพานในชาตินี้
มีขนาดใหญ่และลึกมาก
อันนี้บ่อย
มีผู้คนมากราบไหว้บูชาสักการะเยอะมาก
หนึ่งปีน้อยไง อืม
อันนี้ รอยพระบาทสี่รอยที่ จังหวัดเชียงใหม่นะ ใครว่างๆก็เชิญมากราบไหว้บูชาสักการะได้นะโยมนะ